สวัสดีค่ะ วันนี้มีนักเรียนเรียกร้องมาว่าให้ครูช่วยสอนการแปะลาย บนสบู่น้ำมัน ซี พี ซี พี หรือ เอช พี ก็ได้ขอเป็นสบู่น้ำมัน คราวนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่ามันคือเทคนิคการทำเหมือนทำ decoupage decoupage คืออะไรก็คือการแปะ แปะรูปแปะกระดาษลงบนวัสดุ อย่างของครูทำเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยอันนี้เป็นการลงสี เราทำ decoupage เลยโดยการเอากล่องไม้มา ทาสี และทำให้เกิดลวดลาย แล้วก็เคลือบด้วยวานิชหรือเรซิน อันนี้เป็นลายที่อิงธรรมชาตินะคะ อันนี้เราเรียกว่าลายหินอ่อน ครูเคยออกทีวีเมื่อ เจ็ดแปด ปีมาแล้วอะค่ะ การทำ decoupage ซึ่งเป็นเทคนิคการทำแต่สบู่เราจะไม่ทำขั้นตอนยุ่งยากเหมือนอย่างนี้ เพียงแต่ให้เรารู้ไว้ว่าเราเราทำได้ยังไง อย่างอันนี้นะคะ จะมีรูปครูอยู่ เป็นไปได้ยังไง ก็คือเราเอารูปเนี่ย มาปริ้นลงบนกระดาษสา กระดาษสาบาง หรือกระดาษทิชชู่ หรือถ้าเป็นกล่องไม้เราลงกระดาษ เอ สี่ ชนิดบางๆ พอเราได้รูปมานะคะ วัสดุเรา เดิมเป็นกล่องไม้ธรรมดา เราจะทำสีเสร็จเราจะทากาวทุกขั้นตอนเป่าให้แห้งนะ ทากาว ทากาวเสร็จ เอารูปเราลงคือแปะแล้วก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำ กดกดลง พอแห้งหมดเราก็เคลือบด้วยวานิช หรือเรซินอีกที อันนี้เหมือนกัน อันนี้ครูเอาผ้า ผ้าจากอเมริกานะคะ มาถ่ายเอกสาร ลงกระดาษ เอ สี่ ปกตินะให้ที่ร้านทำให้ แล้วก็มาทำที่กล่องทำเป็นลายแตก จุดประสงค์เพื่อจะให้บอกว่าเราพอใจรูปอะไรก็เอารูปนั้นไปถ่ายเอกสาร ถ่ายแบบน้ำไม่ซึมนะคะ คือไม่เลอะ เสร็จแล้วเราก็เคลือบ สไตล์เดียวกัน อันนี้ครูมีสบู่ น้ำมันอยู่ ตอนที่ถ่ายทำ YouTube เมื่อสักเดือนที่แล้ว เป็นการทำสบู่น้ำมัน ใช้หลักการเดียวกันคือ ทำสบู่ให้เปียก เพราะครูจะลดขั้นตอนการทากาว พอสบู่เปียกครูโดยใช้แอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ฉีดให้เปียก เอารูปลง แล้วฉีดแอลกอฮอล์ให้เปียกแล้วก็ไล่ไล่น้ำอีกทีหนึ่ง ถ้านักเรียนอยากจะเคลือบให้ใสเหมือนวานิชเราก็ต้องนึกภาพว่าเราจะเคลือบด้วยอะไร ถ้าใครมีเบสสบู่กลีเซอรีนใสนะคะ ก็เอาไปจุ่มหลอมเขาให้ละลายเอาไปจุ่มแล้วก็ทิ้งไว้ให้ให้แห้งให้เขาเคลือบอยู่ แต่ขั้นตอนนั้นครูคงไม่สอนเอาแค่แปะลายง่ายๆเห็นตอนนี้อยู่ในกระแส คนทำกันเยอะ วิธีการทำเริ่มเลยนะคะ อันนี้ติดอันนี้เป็นสบู่ซักล้างของครูจะเห็นว่าก้อนไม่ขาวนัก เราเราฉีด ฉีดไปที่ สบู่เลย แล้วก็เราก็วางรูป ปัดจากตรงกลางออกไปนะคะ ถ้ามันกระดกเราก็ตัดตั้งนิดหนึ่ง ใช้ฟองน้ำซับก็ได้ค่ะ รอให้เขาแห้งแล้วเราจะปัดสีช่วยหรือไม่ก็คือสีไมก้านะก็อีกเรื่องหนึ่งคือให้เขากลืนกับภาพ ไม่อยากบอกว่านี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองดูเทคนิคต่อไป สบู่จะไม่สวยนักนะฮะเราเราก็เอาสบู่ที่เราเป็นซักล้างนี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมฉีดแอลกอฮอล์ กดตรงกลางไว้นะคะ ไล่น้ำออกมาไม่ให้มีฟองอากาศ ถ้าไม่มั่นใจก็เอาฟองน้ำกดอีกที เสร็จแล้วค่ะ ถามว่าถ้าไม่ใช่แอลกอฮอล์ใช้อะไรได้บ้างใช้น้ำเปล่าก็ได้ค่ะแต่เขาจะแห้งช้า อันนี้สบู่ค่อนข้างเนื้อนิ่ม เสร็จแล้วนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ